สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ช่อง Future You 111 มาเล่าเรื่องราวความรักของคนสองคน เรื่อง ของขวัญจะมาถึงเมื่อคุณพร้อม ถ้าพลังงานในคลิปตรงกับพลังงานของคุณ เรื่องนี้ก็อาจเป็นเรื่องราวของคุณ หรือจะเป็นเรื่องราวของคู่รักคู่ใดก็ได้ เรื่องนี้อาจเป็นเรื่องในอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ในอนาคต เรื่องราวนี้อาจเกิดขึ้นได้ภายใน 6 เดือนนะคะ มากันที่ฝั่งพลังงานมัสคูลิน พลังงานหยาง พลังงานที่แข็งแกร่ง พลังงานการกระทำตรรกะเหตุผล สิ่งที่จับต้องได้ ฝั่งพลังงานมัสคูลินนี้ก็จะเป็นเพศใดก็ได้ จะเป็น LGBTQ+ เป็นได้ทุกเพศ ก็ขอเรียกฝั่งพลังงานมัสคูลินนี้ว่า ชายหนุ่มนะคะ ชายหนุ่มเป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นผู้นำ เป็นคนจริงจัง มีเหตุมีผล รักความเที่ยงตรงยุติธรรม รักความถูกต้อง เป็นคนละเอียดรอบคอบ เป็นผู้ใหญ่เต็มตัว ใช้ชีวิตชัดเจน เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน คิดอะไรพูดทำแบบนั้น เป็นคนเข้มงวด ชัดเจนตรงประเด็น ไม่ชอบอะไรอ้อมค้อม เข้มแข็งอดทน สู้ชีวิต ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์ ช่างฝันและเป็นคนรักที่โรแมนติก เขาได้มีความรักกับคนที่เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ และเขากำลังจะมั่นหมายและวางแผนที่จะได้แต่งงานกัน เขาอาจไม่พอใจเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดั่งใจ หรืออาจเป็นไปได้ที่เขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เขาอึดอัดไม่พอใจก็เป็นได้ เขากำลังทำงานที่ไม่พอใจหรือทำงานที่ไม่ชอบ หรือไม่ก็อาจเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้ กิจการธุรกิจของเขาได้ผลกำไรไม่เป็นที่น่าพอใจ หรือไม่ เขาก็อาจได้เพิ่งผ่านชีวิตประสบการณ์รักที่ทำให้เป็นทุกข์มาก็ได้ และในเวลานี้ เขากำลังมีความรักและหลงใหลเสน่หาคนรักคนใหม่ของเขาเป็นอย่างมาก เขามีความรู้สึกที่ลึกซึ้งและเข้มข้นต่อคนรักของเขาอย่างที่สุด เขาอาจมีการแสดงออกต่อคนรักที่มากเกินไป เขาเป็นคนที่ชอบทำตามใจตัวเอง อาจเป็นไปได้ที่เขาอาจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมาย หรืออบายมุข อาจทำงานเป็นเจ้าของกิจการหรือขายสินค้าบริการดังกล่าว หรือไม่ เขาก็อาจกำลังเจ็บป่วยอยู่ก็ได้ หรือเขากำลังอาจจะติดอบายมุขสิ่งเหล่านั้นอยู่ก็ได้ มากันที่ฝั่งพลังงานอีกฝั่งนะคะ พลังงานเฟมินิน พลังงานหยิน พลังงานที่อ่อนโยนนุ่มนวล พลังงานอารมณ์ความรู้สึก สัญชาตญาณที่อยู่เบื้องลึก ฝั่งพลังงานเฟมินินนี้ก็จะเป็นเพศใดก็ได้ จะเป็น LGBTQ+ เป็นได้ทุกเพศ ก็ขอเรียกฝั่งพลังงานเฟมินินนี้ว่า คุณนะคะ ถ้าพลังงานในคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งพลังงานเฟมินิน หรือฝั่งพลังงานมัสคูลิน ตรงกับพลังงานของคุณ คลิปนี้ก็อาจเป็นเรื่องของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเอง เข้มแข็ง อดทน หนักแน่น จริงใจ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง หาเงินเก่ง มุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีชีวิตที่ลงตัว ทำอะไรจริงจัง เป็นเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จ ชอบความมั่นคงในชีวิต มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ซื่อสัตย์ จริงใจ คุณอาจกำลังเรียนต่อ ฝึกอบรมวิชาชีพ เข้าคอร์ส หลักสูตรระยะสั้น หรือการทำงานของคุณอาจต้องมีการร่วมงานเป็นทีม เป็นหมู่คณะ แต่ละคนในทีมจะมีความสามารถแตกต่างกัน ที่นำมาเสริมซึ่งกันและกัน เพื่อนำหมู่คณะไปสู่เป้าหมายความสำเร็จได้ คุณกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องการการพักผ่อน การพักฟื้น การเยียวยาบาดแผลจิตใจของคุณ หาเวลาทำสมาธิวิปัสสนา เพื่อเข้าสู่ความสงบและคำตอบที่คุณต้องการค้นพบ ดูแลรักษาตัวคุณเอง รักตัวเองคุณเองและเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างที่สุด คุณจำเป็นต้องรักษาสมดุล balance เรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณให้มีความสมดุล เช่น การใช้เวลาอยู่คนเดียวและการใช้เวลาร่วมอยู่กับผู้อื่น ใส่พลังงานในเรื่องราวต่างๆในชีวิตคุณอย่างสมดุล ดูแลการให้และการรับในชีวิตให้เกิดการ balance และสมดุล การสร้างสมดุล balance ในชีวิต จะทำให้คุณเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เมื่อคุณและชายหนุ่มได้พบกันโดยโชคชะตาจักรวาล คุณรักและใส่ใจดูแลตัวเอง ปกป้องตัวเอง คุณมีขอบเขตพื้นที่ที่ชัดเจนที่ไม่ให้ผู้ใดล่วงล้ำกำแพงที่คุณสร้างขึ้นมาได้ ชายหนุ่มรู้ว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะเอาชนะใจคุณ และทำลายกำแพงที่ขวางกั้นลงได้ แต่ไม่ว่าจะยากเย็นลำบากแค่ไหน เขาก็จะทำให้ได้ เขาจะค่อยๆทลายกำแพงลงด้วยความรักทั้งหมดทั้งมวลที่เขามีต่อคุณ คุณคือคนเดียวเท่านั้นที่เขาจะแต่งงานและใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกัน คุณคือคนที่เขาเทิดทูนบูชาอยากทนุถนอมดูแลและปกป้อง เขาจะครอบครองหัวใจของคุณให้ได้ เขาให้เกียรติคุณและเคารพคุณ คุณเป็นเหมือนนางฟ้าที่อยู่บนโลกมนุษย์ เขามองเห็นคุณเป็นภรรยาเป็นแม่ของลูกๆที่อยู่ในอนาคตของเขา เขาจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดที่คู่ควรให้กับคุณ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา และไม่ว่าจะยากแค่ไหน จะมีอุปสรรคมากเพียงใด เขาจะทำทุกสิ่งเพื่อให้ได้มีคุณในชีวิต เขาจะผูกมัดคุณไว้ด้วยความรักและพันธสัญญาทั้งหมด ไม่ว่าจะยากและหนักมากเพียงใดก็ตาม คุณและเขาต่างมีความรู้สึกเดียวกัน ต้องการสร้างอนาคตวันข้างหน้าไปด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะวิตกกังวลกลัวว่าอาจเกิดสิ่งใดขึ้น เพราะประสบการณ์ที่คุณได้รับมา คุณก็พร้อมสำหรับความรักครั้งนี้ และอนาคตที่จะเดินไปกับเขา ความรู้สึกที่คุณมีให้เขาค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างหนักแน่นและมั่นคง คุณรู้สึกถึงความผูกพันที่มีอยู่ระหว่างพวกคุณทั้งคู่ คุณวิตกกังวลและเครียดบางสิ่งบางเรื่องเกี่ยวกับตัวเขา แต่คุณก็พร้อมที่จะเชื่อใจและเชื่อมั่นในตัวของเขาอย่างเต็มที่ด้วยความรักที่คุณมีต่อเขา คุณคือที่สุดที่สุดสำหรับเขา เขาเลือกคุณคนเดียว และเขาก็ทำลายกำแพงที่คุณสร้างขึ้นมาได้ในที่สุด คุณคือคนคนเดียวที่อยู่ในสายตาของเขา พวกคุณสองคนต่างก็รักกัน หลงไหลเสน่หากันและกันอย่างลึกซึ้งเข้มข้น คุณและเขาต่างก็เป็นรักแท้ เป็นคู่แท้ของกันและกัน แต่งงานกันและใช้ชีวิตเป็นครอบครัวเดียวกันที่มีแต่ความสุขสมบูรณ์ทุกสิ่ง ความรักของคุณและเขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิต การแต่งงานครั้งนี้ เป็นพันธนาการที่ผูกพันพวกคุณทั้งสองไปตลอดชีวิต คุณและเขาจะไม่ปล่อยมือจากกัน ไม่ว่าจะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ความเลวร้ายใดก็ตาม ความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนที่เป็นเหมือนนิยายรักสุดโรแมนติกจะเกิดขึ้นในชีวิตจริง ปาฏิหาริย์ความมหัศจรรย์คือความจริง เรื่องที่เป็นไปไม่ได้สามารถเกิดขึ้นได้ ความเครียดความทุกข์ทั้งหลายของพวกคุณสองคน คลี่คลายลงและดีขึ้น เมื่อพวกคุณทั้งคู่ร่วมกันฝ่าฟันกับทุกอุปสรรค สิ่งไม่ดีที่เขาเกี่ยวข้องอยู่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายหรืออบายมุข สิ่งเสพติดต่างๆ เขาสามารถละทิ้งจากเรื่องราวทั้งหลายเหล่านั้นลงได้ หรือไม่ หากเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านั้น อาการเจ็บป่วยเรื้อรังของเขาก็ดีขึ้นและหายเป็นปกติ ชีวิตของคุณสองคนได้รับการเยียวยาและปลดล็อกคลี่คลายในอุปสรรคปัญหาต่างๆนานา ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆที่คุณและเขาไม่สามารถฟันฝ่าไปได้ พวกคุณสองคนยิ่งรักยิ่งเสน่หาหลงใหลกันและกันมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น คุณและเขาต่างก็กระตือรือร้นสดใส มองโลกในแง่ดี พวกคุณทั้งสองต่างก็เป็นของขวัญที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของกันและกัน คุณและเขาคือคนที่ใช่ของกันและกัน พวกคุณทั้งคู่ต่างก็ช่วยเหลือค้ำจุนสนับสนุนอีกฝ่ายในการทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น โอกาสดีๆมากมายเข้ามาหาคุณและเขา พวกคุณสองคนเป็นที่ชื่นชอบของผู้คน และสามารถนำความหวังและกำลังใจมาให้แก่ผู้คนทั้งหลาย สามารถใช้ชีวิตเป็นแบบอย่าง เมื่อมองโลกในแง่ดี คิดบวก ต่อไม่ให้มีอุปสรรคมาขวางกั้นเพียงใด ทุกอย่างก็จะออกมาดี พวกคุณสองคนมอบสิ่งดีๆต่างๆนานาให้แก่ผู้คน ทำให้ผู้คนมีความสุขมากขึ้น ช่วยเหลือผู้คนที่มีความทุกข์ เยียวยาผู้คนที่มีบาดแผลให้ได้มีทางออกและแก้ไขปัญหาได้ และทำให้พวกเขามีความสุข พวกคุณทั้งคู่เป็นเสมือนแสงสว่างให้แก่ผู้คนทั้งหลายและโลกใบนี้ สิ่งดีๆที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันทำ จะช่วยทำให้โลกใบนี้มีพลังงานสูงขึ้น และช่วยปรับระดับพลังงานของโลกใบนี้ให้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้น ความรู้และประสบการณ์ทั้งหลายที่พวกคุณทั้งสองคนมี จะเป็นประโยชน์ต่อผู้คน ไม่ว่าพวกคุณสองคนจะเป็นคู่แบบไหนก็ตาม คุณและเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ อนาคตของเราคือปัจจุบันที่เราทำวันนี้ ทำวันนี้ขณะนี้ให้ดีที่สุด อย่าได้กังวลถึงอดีตและอนาคต โฟกัสสนใจกับปัจจุบันและทำให้ดีที่สุด อย่าได้ตกหลุมพรางคำโป้ปดมดเท็จ คำลวงหลอกที่มีมากมายจนมาทำลายชีวิตของเรา การพิจารณาหาความจริงในข้อมูลที่มีอย่างมากมายในปัจจุบันทำได้ อย่าหลงเชื่อข้อมูลใดๆโดยไม่พิจารณาให้ถี่ถ้วน พิจารณาตัดสินใจด้วยตัวเราเอง อย่างดีที่สุด แล้วเราจะได้คำตอบที่แท้จริง การเชื่อข้อมูลของฝ่ายพลังงานต่างๆของโลก ขอให้พิจารณาให้รอบคอบ มีหลุมพรางการล่อลวงมากมาย ขอให้พิจารณาให้ถี่ถ้วนด้วยตัวของเราเอง แล้วเราจะได้รับคำตอบที่ถูกต้อง อย่าได้หลงเชื่อข่าวสารข้อมูลต่างๆทันที มีความเท็จความจริงมากมายอยู่ในเรื่องราวต่างๆ เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งดีๆจากช่อง Future You 111 กดติดตามช่อง Future You 111 ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Future You 111 ด้วยนะคะ ช่อง Future You 111 ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน และขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความรักที่สุขสมบูรณ์ทุกประการนะคะ